บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 9 เดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง จงเป็นคริสตจักร และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 19 ถึงข้อ 25 นะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 19 ถึงข้อ 25 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เมื่อเรามีใจกล้าที่จะเข้าไปสู่สถานศักดิ์สิทธิ์โดยพระโลหิตของพระเยซู ตามทางใหม่ และเป็นทางที่มีชีวิต ซึ่งพระองค์ได้ทรงเปิดออกให้เราผ่านเข้าไปทางม่านนั้น คือทางพระกายของพระองค์ และเมื่อเรามีปุโรหิตใหญ่เหนือหมู่คนของพระเจ้าแล้ว ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยไว้ใจเต็มที่ มีใจที่ได้รับการทรงชำระให้สะอาดแล้ว และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำบริสุทธิ์ ขอให้เรายึดมั่นในความหวังที่เราทั้งหลายเชื่อและรับไว้นั้น โดยไม่หวั่นไหวเพราะว่า พระองค์ผู้ทรงประทานพระสัญญานั้นทรงสัตย์ซื่อ และขอให้เราพิจารณาดูว่า จะทำอย่างไร จึงจะปลุกใจซึ่งกันและกันให้มีความรักและทำความดี อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านทั้งหลาย ก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมฮีบรูเป็นจดหมายที่เขียนถึงชาวยิวผู้เชื่อในพระเยซูที่ตกอยู่ในอันตราย จากการละทิ้งความเชื่อเนื่องจากการข่มเหงและความยากลำบากที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่นะครับ ดังนั้นจึงมีความสมเหตุสมผลที่ผู้เขียน จะเตือนถึงความเชื่อที่พวกเขามีในพระคริสต์เพราะความเชื่อ จะเป็นเสมือนยาต้านพิษจากความสงสัยของพวกเขา คุณผู้ฟังครับในหนังสืออธิบายพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่อธิบายเพิ่มเติมว่า คำว่าความมั่นใจได้ปรากฏใน4บริบทที่สำคัญในพระธรรมฮีบรู นะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้วนี่เป็นความมั่นใจในการเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างเสรีและง่ายดาย โดยอยู่บนพื้นฐานของการเสียสละของพระเยซูโดยพระโลหิตของพระองค์ผลก็คือผู้เชื่อได้รับการหนุนใจให้เกิดความเชื่อมั่นว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับรวมถึงให้เข้าเฝ้าพระองค์ด้วยความมั่นใจโดยการอธิษฐานให้เข้าสู่การทรงสถิตของพระเจ้าในการนมัสการและเพื่อรักษาความมั่นใจนี้ไว้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เดฟและคาร่าได้ใช้เวลาหลายเดือนเพื่อหาคริสตจักรที่จะไปร่วมนมัสการ การต้องปฏิบัติตามแนวทางด้านสาธารณสุขซึ่งมีข้อจำกัดมากมายในการพบปะผู้คนยิ่งทำให้ยากเข้าไปอีกพวกเขาปรารถนาที่จะ เชื่อมสัมพันธ์กับผู้เชื่อในพระกายของพระเยซู เป็นช่วงเวลาที่ยากในการหาคริสตจักรคาร่าได้ส่งอีเมลถึงฉัน ฉันเองก็ตระหนักถึงความปรารถนาของตนที่อยากกลับไปเจอครอบครัวในคริสตจักรอีกครั้ง ฉันก็ตอบไปว่า เป็นช่วงเวลาที่ยากในการเป็นคริสตจักร ในฤดูกาลนั้นคริสตจักรของเราหมุนไปรอบๆโดยการแจกอาหารให้กับเพื่อนบ้าน จัดนมัสการออนไลน์และโทรศัพท์หาสมาชิกทุกคนเพื่อให้การช่วยเหลือและก็อธิษฐานเผื่อ ฉันกับสามีก็มีส่วนร่วม แต่เราก็ยังต้องตั้งคำถามว่ามีอะไรอีกบ้างที่พอจะทำได้เพื่อจะเป็นคริสตจักรในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ของเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ25ผู้เขียนได้เตือนผู้อ่านว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ขาดอยู่นั้น แต่จงพูดหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น บางทีอาจจะเป็นเพราะการข่มเหงหรืออาจจะเป็นผล จากความรู้สึกท้อถอย ผู้เชื่อในยุคแรกที่ประสบความยากลำบากจึงต้องการการสะกิดเตือนเพื่อจะยังคงความเป็นคริสตจักรไว้ได้ต่อไป และในวันนี้ ฉันก็ต้องการการสะกิดเตือนเช่นเดียวกัน แล้วคุณล่ะต้องการหรือไม่ เมื่อสถานการณ์ต่างๆได้เปลี่ยนวิถีของเราในการมีส่วนร่วมกับคริสตจักร เราจะยังเป็นคริสตจักรต่อหรือไม่ เพราะฉะนั้นขอให้เราได้หนุนใจซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์และเสริมสร้างกันขึ้นในขณะที่พระเจ้าทรงนำเรา แบ่งปันสิ่งที่เรามีส่งข้อความหนุนใจรวมตัวกันถ้าทำได้และก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน และทั้งหมดนี้ให้เรามาเป็นคริสตจักรร่วมกัน และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ในวันนี้คุณจะช่วยเหลือผู้ที่ไม่สามารถไปร่วมในคริสตจักรที่เป็นตัวอาคารได้อย่างไร และคริสตจักรเติมเต็มความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ใหญ่กว่าของคุณอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดสำแดงให้ข้าพระองค์รู้ว่า จะเป็นคริสตจักรได้อย่างไร จึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 027185166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทางมีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อน ไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป